คนที่ประสบความสำเร็จที่เป็นระดับผู้นำหรือคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาจะมีกฎทองของเขาอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์ เจฟ เบซอส สตีฟ จ็อบส์ บิล เกตส์ หรือคนที่ประสบความสำเร็จที่คุณรู้จักทุกคนมีกฎทองของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น แต่คนที่ขี้แพ้เขาจะไม่สร้างกฎให้กับตัวเอง เขาจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่ความสุขสบายของเขาอย่างนั้น อาจจะนำมาซึ่งความทุกข์ในภายหลัง และคนที่เขาประสบความสำเร็จ กฎของเขาก็คือการทำงานอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณรู้หรือเปล่าครับ คนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาทำงานเขาทุ่มเทให้กับงานเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่จะทุ่มเทให้งานของเขามากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่เราใช้พลังงานอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เราประสบความสำเร็จเร็วขึ้นกว่าคนทั่วไป คุณก็เห็นแล้วใช่หรือเปล่าครับ คนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ การทำงานแตกต่างกันอย่างมากครับ คนที่ประสบความสำเร็จเขาใช้เวลาในการทำงาน และเขาทุ่มเทกับงานมากกว่าเรา หนึ่งร้อย เท่า หรือมากกว่านั้นครับ คนทั่วไปมักจะคิดว่าการทำงานเอาแค่ผ่าน เอาแค่ใช้ได้ แค่นั้นก็พอครับ แต่คนประสบความสำเร็จเขาคิดแตกต่างกันไป เขาจะใช้เวลาในการทุ่มเทกับงานของเขาอย่างเต็มที่ ผมยกตัวอย่างของผมให้ฟังก็ได้ครับ ผมอยากจะมีผู้ติดตามในช่องพอดแคสต์เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ผมทำเพียงแค่วันละหนึ่งคลิป แต่คุณครูของผมเขาทำมากกว่าวันละหนึ่งคลิป เขาทำ สามถึงสี่ คลิป คุณคิดว่าผมกับคุณครูของผม ใครจะประสบความสำเร็จและมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมากกว่ากันครับ มันไม่เกี่ยวเลยครับว่าวันนี้เราจะมาก่อน หรือเราจะมาที่หลัง อยู่ที่ว่าวันนี้เรามีความตั้งใจ ที่จะทุ่มเททั้งพลังกายและพลังใจให้เราประสบความสำเร็จหรือไม่ คนที่ประสบความสำเร็จเขารู้ดีครับว่าชีวิตของเราจะต้องมีขึ้นและมีลง นี่ก็คือกฎทองของคนที่ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งข้อครับ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่ชีวิตของเราจะมีขึ้นและมีลง พรุ่งนี้คุณอาจจะมีความสุข วันลืนคุณอาจจะมีความเศร้า และวันถัดไป คุณอาจจะมีทั้งความเศร้าและความสุข ใช่แล้วครับ นี่เป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิต คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะเรียนรู้การใช้ชีวิตของเขา ถ้าวันไหนเขามีความสุข เขาจะรีบใช้ช่วงเวลานั้นอย่างเกิดประโยชน์สูงสุด และถ้าวันไหนเขารู้สึกมีความเศร้า เขาจะรีบกลับมาสำรวจตัวของเขาเองว่าอะไรคือสาเหตุแห่งความทุกข์นั้น และค่อยๆปรับปรุงแก้ไขเรียนรู้กันไป คุณคิดว่าการที่เราไม่มีปัญหา การที่เราไม่เจออุปสรรคเลย ชีวิตของเรามันจะสนุกหรอครับ ถ้าวันนี้ผมมีเงินให้คุณหนึ่งล้านบาทในทุกๆวัน คุณสามารถเอาไปใช้ซื้ออะไรก็ได้ที่คุณอยากได้ Lamborghini เครื่องบิน ไปเที่ยวต่างประเทศ กินอาหารสุดหรู มื้อละ หนึ่งแสน บาทก็ยังได้เลยครับ และคุณใช้ชีวิตแบบนี้ในทุกๆวัน คุณอาจจะรู้สึกชอบนะครับว่าการที่เรามีเงินสามารถเที่ยวมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตได้ แต่ถ้าวันนี้เราไม่เจอปัญหา เราไม่เจออุปสรรคให้เราแก้ไข แล้วคุณค่าของตัวคุณอยู่ที่ไหนครับ เพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาเป็นนักแก้ปัญหาครับ และการแก้ปัญหาของเขาก็คือการสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ กฎทองข้อนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันครับ คนประสบความสำเร็จเขาจะโฟกัสความสำเร็จเล็กๆ หรือที่เรียกว่าความสำเร็จ small win คุณไม่สามารถปีนยอดเขาหรือปีนยอดพีระมิดได้เลยครับ ถ้าคุณไม่เริ่มก้าวจากบันไดขั้นแรก ความสำเร็จของตัวเราก็เช่นเดียวกันครับ เราจะต้องเริ่มจากขั้นแรกก่อน แต่คุณรู้หรือเปล่าครับ คนที่ขี้แพ้เขาไม่ได้คิดเช่นนี้เลยครับ เขาจะคิดว่าทำไมเขาจะต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน ตัวผมเองผมก็เคยเป็นแบบนี้ครับ ผมมีไอดอลในธุรกิจเครือข่าย และผมอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนเขาเลยครับ และผมก็มองภาพใหญ่ หนึ่งปีนี้ฉันจะต้องขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทนี้ให้ได้ แต่มันเป็นเรื่องตลกร้ายครับ ผมยังไม่ขึ้นตำแหน่งแรก ตำแหน่งที่สอง สินค้าผมก็ยังไม่รู้จักดี บริษัทผมก็แค่รู้จัก แต่ไม่ได้เชี่ยวชาญ ทักษะการโทร การปิดการขาย ผมไม่มีครับ แต่ผมอยากจะประสบความสำเร็จนะ แต่ผมไม่เคยเริ่มจากขั้นแรก จากก้าวแรกก่อนเลยครับ และคำถามตัวโตๆแบบนี้ผมจะประสบความสำเร็จได้หรือเปล่าครับ คำตอบก็คือไม่ ถ้าเราไม่เริ่มจากก้าวแรกก่อน ทุกๆระดับความสำเร็จมันมีระดับชั้นของมันอยู่ครับ คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านขั้นแรกให้ได้ก่อน ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม จนถึงขั้นสูงสุด คนที่เขาประสบความสำเร็จเขามักจะกล้าที่เผชิญปัญหา แต่คนที่ล้มเหลวเขามักจะกลัวปัญหาครับ ทุกๆเหตุการณ์ ทุกๆแรงกดดัน คนที่ประสบความสำเร็จเขามักจะเสนอตัวให้เป็นที่รู้จัก ตอนที่ผมหลังชนฝา ผมคิดแล้วว่าผมจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ชีวิตของผมดีขึ้น และผมก็ได้เข้าเรียนสัมมนาฟรี จะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ เป็นช่วงการโคชชิ่ง ซึ่งเป็นการถามตอบปัญหา และคนในห้องไม่มีใครกล้าแสดงตัวตนเลยครับ ว่าใครมีปัญหา เพราะเขามีความกลัว กลัวว่าจะมองไม่ดี กลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร แต่ผมกลับยกมือและกล้าถามปัญหาของผม แต่ผมเป็นคนขี้อายมากเลยนะครับ ผมกลัวกล้อง ผมไม่กล้าพูดคุยกับใคร แต่การที่ผมได้ถาม ผมได้ปลดล็อกตัวของผมเอง ผมได้โอกาสดีๆ และที่สำคัญนะครับ ผมได้เผชิญหน้ากับปัญหากับสิ่งที่ผมกลัว ถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณต้องกล้าที่จะเผชิญปัญหาครับ ต้องกล้ายอมรับว่าคุณมีปัญหาและต่อสู้กับปัญหานั้น แต่คนขี้แพ้มักจะไม่กล้ายอมรับและไม่กล้าที่จะเผชิญปัญหา นั่นมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวันนี้คนประสบความสำเร็จกับคนขี้แพ้ เขาถึงมีชีวิตที่แตกต่างกันครับ กฎทองข้อต่อมาคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะรับผิดชอบของเขาอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จ หรือการที่เราจะล้มเหลวได้ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรากับความรับผิดชอบของเรา ถ้าวันนี้คุณไม่ได้ตั้งใจใช้ชีวิตของคุณ คุณไม่ได้ลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่คุณจะได้เข้าใกล้เป้าหมายของคุณ คุณก็อย่าโทษสิ่งรอบข้างครับ แต่คนที่ถังแตกหรือคนขี้แพ้ เขาชอบโทษครับ เขาจะอ้างว่าเวลาของเขาไม่มี คนที่บ้านไม่สนับสนุน ถึงแม้วันนี้เขาก็รู้ว่าเขามีโอกาสอยู่ข้างหน้าของเขา แต่เขาก็จะสร้างข้ออ้าง สร้างข้อจำกัดที่จะไม่ต้องลงมือทำ คุณเคยเข้าเรียนคอร์สสัมมนาหรือเปล่าครับ หรือเรียนออนไลน์ก็ได้ ในทุกๆคอร์สที่เราเรียนสัมมนาหรือเรียนออนไลน์ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ จะมีคนที่ประสบความสำเร็จ กับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาเรียนรู้และเขาลงมือทำ แต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ เขาก็เรียนรู้เช่นเดียวกันครับ แต่เขาไม่ลงมือทำ เขาสร้างข้ออ้าง มา support ให้ตัวเขาล้มเหลว และเขาไม่เคยรับผิดชอบตัวเขาเลยครับ ถ้าวันนี้คุณไม่เคยคิดจะรับผิดชอบชีวิตของคุณ ต่อให้มีอาจารย์ดี มีโค้ชดี มานั่งจับมือคุณทำ คุณก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เลยครับ และวันนี้คุณมีกฎทองอะไรที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ พิมพ์มาแชร์ผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก และผมขออนุญาตแจ้งข่าวสาร ตอนนี้เรามีเว็บมินาฟรีสำหรับคนที่ชอบการเรียนรู้ การพัฒนาตัวเอง ด้านนิสัย ด้าน mindset และการตลาดออนไลน์ คุณสามารถคลิกลิงก์ที่ ไลน์ แอดด้านล่างนี้ แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ ผมเนตรปฏิภาณ สวัสดีครับ